สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Mr.B Review อีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้เสียงก็แปลกๆไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ก็หายไปนานก็เลยอยากจะอัปโหลดคลิปเพิ่มอีกหน่อยนึงก็คือ วันนี้ผมจะมารีวิว นักเตะที่ราคาถูกครับ ราคาถูกเลยแต่ว่าคุณภาพของมันเกินคาดจริงๆ ก็คือ Gomis UCL 10 นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนเลย ผมบอกว่าตอนแรกนี่ผมไม่รู้จักไอ้ตัวนี้มันเลยนะ แต่คือพอไปเจอคนแม่งเล่นนะตอนนั้น คือ มันเป็นตัวบ้าอะไรไม่รู้อะแม่งตัวสูงๆดำๆจู่ๆวิ่งมาแล้วแบบมันเร็วมากอะแล้วก็วิ่งมาเบียดกองหลังผมกระจุยแล้วเลี้ยงเข้าไปยิงเฉยเลย ยิงคมด้วย ผมก็เฮ้ยมันเป็นตัวอะไรวะ งง แล้วก็ไปเลยหาดูในตลาดนักเตะครับ จนตอนแรกตกใจมากครับเพราะว่าราคาแม่งถูกถูกจนตกใจอะผมซื้อมันมาในราคาตอนแรกเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 700,000นะ ตอนนี้ราคาขึ้นครับไปล้านหนึ่งละ แต่ผมซื้อมา 700,000แล้วพอลองใช้ผมพบว่าเฮ้ย ทำไมมึงโหดโหดเกินราคาเลยนะเนี่ย ก็เลยคิดว่าอ่ะมาทำรีวิวกันดูหน่อยละกัน สำหรับ Gomis ปี UCL 10 นะครับ ก็อันนี้เป็น stat เลเวล 20 ที่ผมจะพาดูก็คือ ดูฮะพอเลเวล 20 เนี่ย ค่าจบสกอร์อยู่ที่ 103 ก็คือโอ้โหไม่แย่เลยนะ โอเคเลยนะ ผมว่าใช้ได้ใช้ได้เลย แต่ที่โดดเด่นก็คือความเร็วมันครับ ความเร็วของมันเลเวล 20 อยู่ที่ 105 speed ต้น 104 ครับ ซึ่งถ้าเลเวล 1 เนี่ย จะความเร็วจะขึ้นอยู่ที่ 86 speed ต้น 85 ซึ่งมันเร็วเลยนะ ผมเห็นตัวนี้ครั้งแรกผมนึกถึงอะไรอะรู้ว่าผมนึกถึงตัวลูกากูอะลูกากู W อะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แต่ว่ามันเตี้ยกว่าลูกากูก็คือสัดส่วนของมันจะอยู่ที่สูง 184 และหนัก 77 ซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นน้ำหนักมันเนี่ย เห็นมันหนักแค่ 77 แต่สูงก็จริงผมคิดว่า เอ้ย มันจะเบียดแย่งได้ไหม สู้กองหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แต่ว่าพอไปลองเล่นดูครับ เพราะว่ามันเบียดได้เลยแหละ ตัวมันไม่ได้หนามากนะ หนัก 77 สูง 184 คิดว่ามันจะบางๆ แต่พอเอาไปเล่นจริงๆเนี่ย มันแข็งเลยแหละ แข็งระดับหนึ่งเลย ผมเล่นในสนามนี่ผมจะโอนเป็นเลเวล 13 นะครับ ไม่ได้เป็นเลเวล 20 ผมไม่มีแคปซูลเยอะขนาดนั้น ผมเล่นเลเวล 13 เนี่ย แข็งแกร่งมันอยู่ที่ 94 ซึ่งมันเบียดได้เลยแหละ เดี๋ยวตอนที่มีไฮไลท์เดี๋ยวผมจะให้ดูกัน แต่ที่ต้องชมมันและมันเด่นจริงๆเลยคือความเร็วครับ และจังหวะกระชากบอล มันเป็นตัวที่แบบว่า คือแตะบอลแล้วแม่งไปได้เร็วมากๆอ่ะ คือแม่งกระชากไปเลยอ่ะ แล้วที่ผมแปลกใจคือผมไปดูในเว็บ ดูพลังแฝงของนักเตะตัวนี้นะ โกมิสเป็นตัวที่ไม่มีพลังแฝงหาเหวอะไรเลยครับ แม่งแบบไปเปลือยอ่ะ คือมีแค่ stat เฉยๆ ไม่มีพลังแฝงอะไรเลย แต่พอลองเล่นปุ๊บผมบอกว่า เอ้ยทำไมมึงกระชากบอลได้เร็วจังวะ เออแล้วที่สำคัญคือมันค่อนข้างที่จะคล่องตัวครับ ดูตอนที่เลเวล 1ก่อนนะ เลเวล 1ความคล่องตัวของมันอยู่ไหนวะเนี่ย ความคล่องตัวของมันนี่ฮะอยู่ที่ 78 78 คล่องตัว 78 แล้วพอไปเลเวล 20 เนี่ย คล่องตัวจะ97ซึ่งพอไปเล่นแล้วก็ตัวมันสูงก็จริงแต่ว่ามันคล่องตัวเลยซึ่งถ้าเทียบกับลูกาคูแล้วเนี่ยลูกาคูจะสูง190ครับสูง190แต่ว่ามันคมด้วยแข็งด้วยและแต่ที่ขาดก็คือมันไม่คล่องตัวเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นโกมิส UCL 10เนี่ยมันจะค่อนข้างคล่องตัวเลยแหละแต่แข็งแกร่งมันสู้ลูกาคูไม่ได้อยู่แล้วสูงสู้ไม่ได้แต่พอผมเล่นผมรู้สึกมันเล่นเข้ามือมากๆซึ่งตำแหน่งที่เหมาะสมที่ผมคิดว่ามันเล่นแล้วโหดเลยก็คือเป็น ST ครับ ST ตอนแรกผมจับมันไปเล่น LS เพราะว่าปกติผมจะเล่นแผน 4114 ครับแล้วมันจะมี LS กับ RS แต่ว่า พอเล่นจับมันไปเล่น LS แล้วรู้สึกมันไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะผมก็เลยจับมันไปเล่น ST ดูแล้วเพราะว่าเล่น ST มันโอเคกว่าเยอะเลยครับหาช่องหามีจังหวะทำประตูอะไรเงี้ยเดี๋ยวในไฮไลท์ผมจะมีให้ดูว่ามันแบบวิ่งเร็วกระชากบอลหรือเบียดกับกองหลังได้ยังไงบ้างคือเลเวล13แม่งเล่นยังกับ20อ่ะผมเห็นครั้งแรกผมถูกใจมันมากๆแล้วที่สำคัญคือมันคมมากๆครับไม่มีพลังแฝงอะไรนะแต่แม่งคมเฉยเลยคมด้วยแข็งด้วยกระชากบอลดีอะไรเงี้ยพอมาดูราคาในตลาดตอนนี้แม่งราคาที่ล้านเดียวเอง แล้วถ้าบวก5นี่อยู่ที่58ล้านครับตอนนั้นรู้สึกเหมือนตอนมีที่ TD Keen Stream นะ TD Keen เล่นตัวนี้นะครับ MIDS TD Keen เล่นโกมิส UCL 10บวก5ครับ ผมเห็นครั้งแรกโหแล้วดู stat บวก5ของมันฮะ เร็ว110อ่ะ speed ต้น109โอ้ยมึงเหาะไปเหอะ ได้บอลมึงวิ่งขี่จรวดไปเลยอ่ะแล้วดูจบสกอร์108ครับซึ่งโหดเลยแหละแล้วแข็งแกร่ง106สูง194เอ้ย184บ้า194มึงเป็นยักษ์ละ สูง184ซึ่ง ถ้าเกิดใครทุนถึงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เลยนะตัวเนี้ยบวก5ไปเลยก็ได้แต่แค่บวก1ผมเอามาใช้แบบ สมมุติใครที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆแล้วจะหาตัวที่แบบยังงบไม่เยอะครับเอามาทำทีมอะไรเงี้ยโกมิสก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่คุณเหมาะเอามาทำทีมเลยตอนนี้ราคาขึ้นล้านหนึ่งนะแต่ตอนผมซื้อมัน700,000ฉะนั้นถ้ามันลงอ่ะ มันอาจจะอยู่ราคาที่เรา 7-8 แสนก็ได้ซึ่งผมว่าราคาเนี้ยเข้าถึงหลายๆคนได้อยู่แล้วใครแบบยังเพิ่งเล่นทำทีมใหม่อย่างเงี้ยครับหากองหน้ามาเล่นเอาชนะก่อนอะไรเงี้ยโกมิสเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์ในเกมก่อนเลยว่ามันโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ดูจังหวะนี้ครับเนย์มาร์พาบอลมาโกมิสนี่ก็กระชากไปหนึ่งจังหวะหนึ่งทียังไงโดนตัดบอลไปได้ แต่ลามอสยังเก็บบอลได้อยู่ตูเล่ส่งเห็นเนย์มาร์ขึ้นเปิดยาวมาโกมิสวิ่งสอดขึ้นมาเนย์มาร์ส่งแบบจังหวะเดียวโกมิสมาแต่ยาวอีกหนึ่งทีแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามครับโอ้โหลูกนี้ สวยงามเลยฮะ เนี่ยต้องชมเนย์มาร์ดูปุ๊บเปิดมาจังหวะเดียวแล้วโกมิสมาแล้วก็ชาแตะไปหนึ่งทียิงด้วยเท้าซ้ายเข้าเสาไปอย่างสวยงาม จังหวะนี้ครับยังไงลามอสประกบอยู่ลามอสประกบอยู่แต่อาราบ้ายังไงเอาตูเล่ส่งให้โกมิสโกมิสกระชากไปติด speed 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 ยังไงยังไงยังไงโยกมาหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปโอ้โห ลูกนี้ใช้ได้นี่ครับมันเร็วมากๆครับคือแบบพอติด speed แล้วนี่เรียกว่าไว้ใจได้เลยเนี่ยหลุดมาแบบ โอ้โหแล้วโยกเข้ามาหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยเท้าขวาเข้าไป จังหวะนี้อาราบ้าส่งให้กับลามอสครับลามอสส่งคืนให้กับโรนัลโดโรนัลโดส่งให้กับโกมิสโกมิสยังไงกระชากไปอีกแล้วเบียดแต่ก็ไม่ลงแต่ก็ไม่ลงแต่ก็ไม่ลงไม่ลงยังไงโยกมาอีกทีนึงแล้วยิง <laughs> คือแบบ กองหลังบอกเอามึงไม่ล้มหน่อยเหรออะไรอย่างนี้ โอ้แล้วดูกระชากครับเนี่ยสูง184ครับแล้วก็แข็งแกร่ง94ครับอันนี้เลเวล13นะฮะก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ จังหวะนี้ฮาเมโรดิเกสส่งให้กับโรนัลดินโญ่คืนให้กับเกโร ไม่ครับโกมิกระชากมาแล้วนี่กระชากอย่างนี้ครับแล้วยิงยัดเข้าไปอันนี้เอาสะใจล้วนๆครับไม่ได้เอาประตูเลย โอ้โหเห็นจังหวะกระชากไหมครับคือมันกระชากได้แบบว่า สุดๆอะ โรนัลโดคืนให้โกมิสโกมิสมั่วๆมาเอายังไงพี่เอายังได้อยู่แล้วยิงเท้าซ้าย โอ้โห คนนู้นบอกอะไรวะเนี่ยคือแบบโกมิสมันมั่วมากๆดูฮะโรนัลโดส่งโกมิสหยุดมาหนึ่งทีแล้วยึกอ้าวไม่รู้อะแต่ก็ได้บอลแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้ จังหวะนี้คู่สาวตู้เปิดบอลมา เฟอร์ดินานด์มงลามอสได้บอลลามอสส่งให้กับโรนัลโดโรนัลโดส่งเข้ากลางให้กับโกมิสโกมิสทำไงกระชากโยกหนึ่งทีติด speed ไปแล้วติด speed ไปแล้วติด speed ไปแล้วยังไงตัดสินใจชิปลูกนี้ ชนเสาอีก เสียดายครับ เห็นไหมจะมีหลายจังหวะที่โกมิสสามารถกระชากบอลมาได้แบบ ไม่มีพลังแฝงอะไรนะ แต่กระชากขึ้นไม่ได้ โอ้โหแล้วลูกนี้ตูเล่ยังไงตูเล่เปิดเฟอร์นันด์มงขึ้นโอ้โหเกือบโดนครับ แดเนียลเวสทุ่มให้กับตูเร่ตูเร่คืนให้กับโกมิสโกมิสหยุดหนึ่งทีหยุดอีกหนึ่งทีติด speed ชักมาล็อกมาหนึ่งทีเข้าเขตโทษแล้วยิงด้วยเท้าขวาเข้าไปเลยครับโอ้โห คือมายังไงวะเนี่ยมาแบบงงๆจากกลางสนามหยุดหนึ่งทีไปแล้วฟึบหลอกมาหนึ่งทีเข้าเขตโทษแล้วซัดเต็มข้อด้วยเท้าขวาเข้าไป มาดูจังหวะนี้ครับเอโต้เบียดกับเฟอร์นันด์ตัดบอลขึ้นไม่ได้คืนให้ลามอสลามอสส่งให้ตูเล่ตูเล่เข้ากลางสนามไปหาเบลูนี่เบลูนี่ยกมาหนึ่งทีเห็นโกมิสขึ้นโกมิสวิ่งวิ่งเอาเมลเบ็ดแบบมึงทำไมก็ไม่ล้มอีกโกมิสติด speed มาโยกมาหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปโอ้โห โอ้โหคือจริงๆต้องล้มตั้งแต่แรกครับแต่มันไม่ล้มครับคือมันไม่มีพลังแฝงอะไรเนี่ยมันไม่ล้มอ่ะถ้ามีพลังแฝง driver มาจะล้มไงแต่นี่มันไม่ล้มเลย แล้วก็โยกเข้ามาแล้วยิงเข้าไปฮะ จังหวะนี้โรนัลโดยังไงยึกยัก ลังเลลังเลครึ่งติด speed ไป หยุดหนึ่งทีหยุดหนึ่งทีแล้วโดนเบียดแย่งไปโดยฮุมเมล ลูเมลยังไงโรนัลโดตัดบอลได้อีกโกมิดวิ่งขึ้นมาแล้วโกมิดได้บอลมายังไงฟึบนี่ไม่ล้มอีกแล้วครับแล้ววิ่งไปเอายิงลูกนี้ชนเสาแล้ว ยิงเข้าอีกโอ้โหเสียงกูก็แหบเหลือเกิน ไม่สบาย โอ้โหลูกนี้สวยครับดูเนี่ยมันไม่ล้มครับมันไม่มีพลังแฝงพุ่งล้มครับแล้วสมดุลมันดีด้วยลืมบอกไปว่าสมดุลมันดี แม่งก็แบบเนี่ยฮะ ยิงชนเสาไปได้ขึ้นมาแล้วก็ยิงซ้ำเข้าอีกลูกหนึ่ง จังหวะต่อมาอ่ะหยุดเกม และ ขอยอมแพ้ อ้าว ซะงั้นไป ไหนเขายอมแพ้แล้วก็เล่นครับลูนี่ลูกนี้มาลูนี่มาลูนี่พาบอลมาพาบอลมายังไงอันนี้ไม่เกี่ยวกับโกมิแล้วลูนี่รู้แล้วปั่นลูกนี้เข้าสามเหลี่ยม ไม่เกี่ยวอ่ะอันนี้คือผมไม่ได้เกี่ยวกับโกมิดละแต่เห็นลูกมันสวยดีก็เลยมาให้ดูครับดูนี่ครับยังไงอันนี้เก่งกับบอทไงเขาออกไปแล้วไงเล่นกับบอทแล้วดูโอ้โหปั่นแบบ สวยงามจริงครับแต่วันนี้สเตอร์ลิดยังคงเล่นกับบอทครับเก่งกับบอทอยู่ดีเตอร์ลิดติด speed มายังไงเตอร์ลิดครึ่งครึ่งครึ่งเลี้ยงเข้ากลางสนามเลี้ยงเข้ากลางสนามแล้วปั่นลูกนี้เข้าเฉย นี่กูรีวิวโกมิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมัน <laughs> ออกทะเลโอ้โหแต่แบบสวยจริงๆครับดูนะ คนอย่างผมมันเก่งกับบอทอยู่แล้วโอ้ เตอร์ลิดพาบอลมายังไงตูเล่ตัดบอลได้สเตอร์ลิดเห็นโกมิดวิ่งขึ้นไปเปิดโดลูกนี้ดูนะโกมิดวิ่งตามนะแล้วแม่งไปแย่งมาเฉยเลยแล้วแบบโอ้แล้ว ยิงเข้าไปแบบเน้นๆแบบ ชิวๆเลยอ่ะคือแม่งวิ่งตามเขานะแต่ดูแม่งแย่งไปเฉยเลย โอ้โหแต่วันนี้เอามั่วๆโรนัลโดส่งให้กับโกมิดโกมิดยังไงพลิกหยุดหนึ่งทีแล้วติด speed ติด speed ติด speed เบียดโอ้เบียดตัวกระแทกแต่ก็คืนอีก แล้วเตอร์ลิดได้บอลโยกมาหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปโอ้โหนี่ฮะ ผมคิดว่าคือเมื่อกี้โดนเบียดกระแทกออกไปแล้วอะแล้วแม่งกลับไปแย่งได้เฉยอะโกมิดอะ โอ้โหก็เลยเป็นจังหวะให้สเตอร์ลิดสามารถเข้ามาทำประตูได้เลย จังหวะต่อไปครับจังหวะนี้สเตอร์ลิดส่งให้กับโกมิดแล้วโกมิดยังไงยังไงยังไงแตะมาโอ้โหหลุดมาหนึ่งตัวยังไงยังไงโกมิดตัดสินใจลังเลลังเลอยู่โยกมาหนึ่งทีโยกมาหนึ่งทีหยุดหนึ่งทีแล้วไปแต่ก็ไม่ล้มอีกวิ่งไปอีกวิ่งไปอีกโยกมาหนึ่งทีโอ้โหกลับเข้ามายังไงตัดสินใจปั่นลูกนี้ โดนคานอีกไม่เงย อย่างครับโรนัลโดคืนกับโรนัลโดดูจังหวะนี้ฮะดูนะโกมิดวิ่งตามหลังแต่แม่งแซงครับแม่งแซงแล้ว เปิดเลยเตอร์ลิดแล้วยิงเข้าไป สวยงามครับสวยงามโอ้โหคือเห็นไหมครับว่าแบบมันวิ่งตามกองหลังอะจู่ๆแม่งแซงเฉยอะแล้วแม่งก็เปิดลูกนี้มาให้เตอร์ลิดครับแล้วซัดเต็มข้อเข้าไป โรนัลดินโญ่แต่ใจยังไงโกมิดวิ่งแข่งแล้ววิ่งแข่งแล้วได้ไหมได้ไหมได้ไหมแล้วแม่งก็ไปแย่งหน้าด้านๆเลยครับโอ้โหมึงถือว่ามึงสูงแล้วมึงใหญ่ไงแม่งก็แย่งอย่างนี้เลยฮะหรือลังเลลังเลอยู่ยึกยักยักหยุดหนึ่งทีแล้วไปได้ฟาวครับแต่ว่าเรายังเล่นต่อครับกรรมการเลยไม่เป่าโอ้โห น่าเสียดายโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Gomis UCL 10 ถ้าใครชอบก็ไปหาซื้อหามาใช้กันได้นะครับโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ชอบการรีวิวผมก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม Subscribe ได้ด้านล่างขวาของคลิปเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการรับชมนะฮะที่ลืมไม่ได้ก็คือผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีซึ่งความจริงก็ไม่มีแต่กูหามาเองครับสายการบินฟีฟ่าแอร์ไลน์บริการอย่างแย่ดูแลอย่างไพร่ใส่ใจอย่างหมาแต่ราคาเป็นกันเองครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ